สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการมองรอบทิศค่ะวันนี้เจอกับหญิงนันทพัฒน์พิมพาเช่นเคยนะคะเรื่องราวดีๆข่าวสารที่น่าสนใจวันนี้มีมาให้ได้ติดตามกันนะคะใน อีกไม่กี่วันนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกหลานเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็คงจะภาคภูมิใจแล้วก็มีรอยยิ้มนะคะเพราะว่าลูกหลานนั้นจะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะมีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการจัดพิธีในครั้งนี้อย่างไรนะคะเราจะได้พูดคุยค่ะกับ2ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อริยาภรณ์พงษ์รัตน์รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการนะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะดร.จุฑามาศหงทองรองอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพและสารสนเทศมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้ยิ้มหน้าบานเพราะความภาคภูมิใจที่ลูกหลานนี่จะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาพูดคุยกันเท้าความไปสักนิดหนึ่งค่ะว่า ม.อุบลเนี่ยเริ่มที่จะ ผลิตบัณฑิตตั้งแต่เมื่อไหร่ปีไหนคะ
ม.อุบล ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2550 2533 นะคะ
ค่ะ
เราก่อตั้งในวันที่ 29 กรกฎาคม
ค่ะ
ปีนั้นเป็นปีที่เราเริ่มผลิตบัณฑิต แล้วก็ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราก่อตั้งมีทั้งหมด 2 คณะค่ะ
มีคณะอะไรบ้างคะ
ก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็มี1สถาบันที่จัดสอนเรื่องภาษาวิชาทั่วไปอ่ะ
เป็นสถาบันที่อยู่ภายใน
ใช่ค่ะ
ของมหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
แล้วณวันนี้ล่ะคะ
ณ วันนี้เรามีทั้งหมด10 คณะกับ1วิทยาลัยค่ะ
10 คณะ
ค่ะ
1วิทยาลัยคือ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขค่ะ
ในส่วนของ 10 คณะก็จะมีทั้งในสายวิทย์สุขภาพวิทยาศาสตร์เทคโน
ค่ะ
แล้วก็มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ครบถ้วนค่ะ
ค่ะเราผลิตบัณฑิตทั้ง
ตรี
ปริญญาตรีและปริญญาโทไปจนถึงระดับปริญญาเอก
โทและเอก ปริญญาเอกค่ะ
ระดับปริญญาโทปริญญาเอกนี่คือมีมานานหรือยังคะ
ก็มีตั้งแต่ประมาณปี 2548 49 ค่ะ
ค่ะ ก็ผลิตควบคู่กันมากับระดับปริญญาตรี
ก็รับมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ
การตอบรับหรือว่าการ เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยในแต่ละปีอัตรานักศึกษาเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการเกิดของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องการขยาย โอกาสในการศึกษาสำหรับนักศึกษา โดยเรามีจุดมุ่งในการพัฒนาก็คือเด็กที่อยู่ในภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
จะได้รับเข้าเรียนโดยเราให้โควต้า 60% ของเด็กในพื้นที่ก่อนนะคะ
ก็คือจะเป็นเด็กในพื้นที่ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือที่นอกนั้นที่มาก็จะเป็นจังหวัดใกล้เคียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้
มีมาไกลๆที่สุดมีไหมคะ
อ๋อ ทางสตูล ทางนู้นก็มีมาค่ะ
ทางใต้ก็ยังมา
มาค่ะ มาครบค่ะ
เหนือก็มีนะคะเชียงรายก็มาค่ะ
ค่ะคิดว่าเขามีความเชื่อมั่นหรือว่าเชื่อถือในอะไรคะของมหาวิทยาลัยเราถึงได้มาไกลขนาดนี้
ค่ะ คิดว่าเชื่อในส่วนของการจัดการหลักสูตรของเรา แล้วก็หลักสูตรของเราเนี่ยมุ่งเน้นที่จะตอบโจทย์ชุมชน ก็คือใช้ชุมชนเป็นในส่วนของ
อืม
การศึกษาร่วมด้วยค่ะ ก็คิดว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็พัฒนาการของแต่ละหลักสูตรค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น ดียิ่งยิ่งขึ้นมานะคะ ก็คือเรามีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เลยทำให้ ประชาชนรอบข้าง แล้วก็ในส่วนของ ส่วนที่อยู่ต่าง
ไกลๆค่ะ
ภูมิภาคไกลๆเนี่ยก็เริ่มรู้ว่ามีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอยู่ และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบัณฑิตที่จบออกไป
ค่ะ
ซึ่งก็ตอบรับจาก คือเสียงตอบรับจากผู้ใช้บัณฑิตก็ค่อนข้างโอเคว่าเราสามารถผลิตบัณฑิตที่ตรงตามความต้องการของตลาดค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพตอบโจทย์กับตลาดแรงงาน
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ ทราบและที่มาที่ไป มาเข้าถึงปีการศึกษานี้ที่จะรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ
ค่ะ
กำหนดการงานพิธี มีอะไรบ้างคะรายละเอียด
ในส่วนของงานพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยเราจะ เริ่มในวันที่ 2 ค่ะ
ค่ะ
ธันวาคมนะคะ 2557 โดย
ค่ะ
เริ่มในอาคารเฉลิมพระเกียรติ7 รอบ
ค่ะ
อันนี้ก็คือวันที่จะ
รับพระราชทาน
มีพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรแต่ก่อนที่จะบัณฑิตจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็จะมีในส่วนของการฝึกซ้อมนะคะซึ่งการฝึกซ้อมเนี่ยตามธรรมเนียมของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็คือจะฝึกซ้อมก่อน3
ค่ะ
วันที่จะรับจริงก็คือ
อืม
ตอนนี้มีหมายว่าจะพระราชทานในส่วนของวันที่2 ธันวาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บัณฑิตก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการยืนยันสิทธิ์ว่าจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรหรือไม่นะคะ
อืม
ก็จะยืนยันสิทธิ์จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกาก็คือพรุ่งนี้ หลังจากนั้นก็จะนัดหมายบัณฑิตนะคะให้มาฝึกซ้อมในวันที่
ค่ะ ค่ะ
29 ก็คือวันเสาร์
ค่ะ
ค่ะก็จะมีซ้อมย่อยกับซ้อมใหญ่นะคะในวันซ้อมย่อยก็จะซ้อมกันที่คณะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะซ้อมในส่วนของอาคารเฉลิมพระเกียรติ
อืม
7 รอบซึ่งเป็นอาคารที่ใช้แล้วค่ะ
สถานที่จริง ซ้อมใหญ่วันที่เท่าไหร่นะคะ
ซ้อมใหญ่วันที่ 30 ค่ะ
30
ซึ่งในส่วนของวันที่ 30 เนี่ยบัณฑิตจะแต่งชุดเต็มยศก็คือเพราะเต็มกับเหม
อืม เอาเหมือนจริง
ือนจริงสวยเหมือนจริงเลยค่ะแล้วก็จะเป็นวันที่เรามีการถ่ายรูปหมู่ของแต่ละคณะ
อื
ซึ่งวันนั้น
ม
ญาติบางส่วนก็จะมาร่วมแสดงความยินดีตั้งแต่วันที่ ซ้อมใหญ่ค่ะก็จะเริ่มคึกคักค่ะ
ค่ะ ก็คือวันที่ 30
ค่ะ
เริ่มที่จะคึกคักแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือกำหนดการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดของกิจกรรมในการพระราชทานปริญญาบัตรมีอะไรบ้างคะ
ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมนะคะในวันที่พระราชทานปริญญาบัตรนะคะในส่วนของปีนี้มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะได้รับ
ค่ะ
พระกรุณานะคะอนุญาตให้เราถวายปรัชญาดุษฎีบัณฑิต
ค่ะ ค่ะ
แก่องค์ประธานที่มา อยู่ในพิธีก็คือสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในสาขาประวัติศาสตร์ค่ะอันนั้นคือเป็น
ค่ะ
อันดับแรกที่เรามีความภาคภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนี้
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในส่วนของ การมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่
ค่ะ
ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งท่านนะคะแล้วก็มีรางวัลรัตโนบลนะคะสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ คนในสังคมแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะอีกจำนวน5ท่านแล้วก็1องค์กรค่ะ
ค่ะ ตรงนี้มีใครบ้างคะ อย่างปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
ในส่วนของปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะคะก็จะเป็นสาขาวิทยาศาสตร์ศึกษานะคะก็จะเป็นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวลัยอธิวาทพงศ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านเป็นใครคะ
เดิมนะคะ
ท่านเป็นอดีตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่
อืม
มีจิตในจิตบริการในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยที่ท่านใช้เงินส่วนตัวในการที่จะพัฒนาครู
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่ได้ทำเฉพาะในส่วนของ ในประเทศนะคะท่าน
ค่ะ
ได้ข้ามไปพัฒนาครูทางด้านวิทยาศาสตร์กับประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวเขมรท่านก็ได้พัฒนาบุคลากรในส่วนนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็ท่านได้ พัฒนาหลักสูตร วิทยศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาครูไทยให้มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เพื่อให้ได้มาตรฐานสำหรับ การเรียนการสอนในระดับมัธยมค่ะ
ฟังแล้ว ท่านมีความคู่ควรมากนะคะกับการที่เราจะพระราชทานเนี่ย มอบปริญญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้
ค่ะ
นะคะส่วนรางวัลรัตโนบลคือรางวัลอะไรคะรางวัลนี้
รางวัลนี้เชิญ
รางวัลรัตโนบลนี่จะเป็นรางวัลที่ เราให้กับท่านที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยแล้วก็ประเทศชาตินะคะ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราให้ทั้งหมด5ท่านกับ1องค์กร
ค่ะ
ในส่วนของที่มหาลัยให้เนี่ย จะให้ทั้งที่ทำคุณประโยชน์กับมหาลัยก็มีทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติก็มีค่ะทั้งสองรูปแบบ
ค่ะมี ใครบ้างคะ
ก็จะมี เภสัชกรธีระชกาศนโรดม ท่านก็จะทำคุณประโยชน์ให้กับทั้งมหาลัยแล้วก็ประเทศชาติ
ค่ะ
ท่านเป็นคนแรกใช่ไหมคะที่ นำ องค์ความรู้แล้วก็นำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของเภสัชเนี่ยสู่ระดับโลกได้ค่ะ
อือหื
ค่ะ
อนะคะและท่านถัดมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือ
ที่เหลือ
ท่านพิยโยปัญญากุล
ค่ะ
ปัญญาชุนนี่ ท่านจะอยู่คู่ควรกับมหาลัยมาตั้งแต่มหาลัยเปิดเลยค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่า ท่านเกษียณอายุแล้วท่านก็มาช่วยมหาลัยในเรื่องของการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้กับคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์
ค่ะ
ซึ่งท่าน ได้พัฒนาโดยสามารถที่จะสร้างห้องปฏิบัติการระดับสูง ให้กับมหาลัย ตามจำนวนที่เครื่องมือทรัพยากรที่เรามีอยู่ท่านพัฒนาด้วยตัวท่านเองแล้วท่านก็บริจาคเครื่องมือที่ท่านมีอยู่ให้กับมหาลัยกับ
ค่ะ
บริจาคทุนทรัพย์ส่วนตนที่พัฒนาเครื่องมือให้กับห้องปฏิบัติการที่เราสามารถที่จะ
อืม
พัฒนาห้องปฏิบัติการในเรื่องของสาขาฟิสิกส์เนี่ย เป็นมหาลัยแรกที่สามารถปลูกผลึกที่เกี่ยวข้องกับ การตรวจเช็ครังสีค่ะ
อืม
ได้เป็น
ค่ะ
แห่งแรกค่ะ
ค่ะมีอีก
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ ท่านกว้างรอบคอบนะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านมาช่วยในส่วนของ การสร้างอาคารนะคะในส่วนของหน่วยการศึกษานอกที่ตั้งที่ มุกดาหารนะคะท่านก็
ค่ะ
เป็นคนมุกดาหารแล้วก็ในส่วนที่มาช่วยมหาลัยก็คือมาช่วยระดมทุนนะคะเพื่อให้มีตัวอาคารที่จะใช้ในการศึกษาที่มุกดาหารค่ะ
เป็นวิทยาเขต
ค่ะก็เพื่อเตรียมการแต่งเพื่อเตรียมการเป็นวิทยาเขตมุกดาหารค่ะ
ค่ะถัดมา
แล้วก็จะสืบเนื่องต่อก็คือ
ค่ะ
เมื่อจะ อาคารจะสร้างอาคารก็ต้องมีการบริจาคที่นะคะเพื่อให้มีอาคารนั้นนะคะก็
ค่ะ
คุณวศินนะคะคำรัตน์นะคะก็เป็นผู้ที่ได้บริจาคที่ดินเพื่อให้สร้างอาคารดังกล่าวนะคะรวมทั้งบริจาคที่ดินที่เป็นทางเข้าออกของมหาวิทยาลัยที่มุกดาหารค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งท่าน
ค่ะยังมีอีกหนึ่งท่านก็คือในส่วนของคุณสุวิทย์กิ่งแก้วนะคะซึ่งท่านก็ได้ให้ความกรุณาในส่วนของคณะเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ
มันบอกใช่ไหมขอโทษค่ะในส่วนของคณะ
บริหารศาสตร์
บริหารศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการตลาดนะคะ
เนื่องจาก หลักสูตรค่ะ
ในเรื่องของการ เป็นการพัฒนาการศึกษาที่ระหว่างมหาลัยของรัฐกับเอกชนที่เราช่วยกันพัฒนาโดย
ค่ะ
มีการฝึกงานนอกสถานที่
ค่ะ5ท่าน5บุคคลที่ได้รับรางวัลรัตโนบลแล้วก็ยังมีอีกเป็นหนึ่งองค์กร
ในองค์กรค่ะ
คือ
บริษัท CPF ประเทศไทยบริษัทนี้นี่ก็ จะทำคุณให้กับประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของ การพัฒนาธุรกิจทางด้านการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกร
ค่ะ
พัฒนาเพื่อที่จะให้การผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือมองในเรื่องของการพัฒนารากหญ้าเพื่อที่จะให้
ค่ะ
มีการพัฒนาที่จะทำให้เขาสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ โดยที่ มีผลตอบแทนสูงขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้นค่ะ
ค่ะก็คือรางวัลที่จะมีการมอบในวันนั้นนะคะแล้วก็มีงานพระราชทานปริญญาบัตรให้กับนักศึกษาปีนี้มีนักศึกษาที่จบ
ค่ะ
และรับเข้าจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวนเท่าไหร่คะ
2,640 คนค่ะ ค่ะ
2,640 คน
ค่ะ
โดยแบ่งเป็นปริญญาตรี 2,447 ระดับปริญญาโทเอก 193 คนค่ะ
โทและเอก
ค่ะ
193
ค่ะ
คนนะคะ ตรงนี้การเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดพิธีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะคะก็จะเป็น ถ้าแบ่งออกเป็นฝ่ายหลายๆฝ่ายก็จะมี1เตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ตอนนี้ก็มีการมอบหมายผู้ที่รับผิดชอบแล้วก็ดำเนินการตอนนี้เก้าอี้เราขนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมพร้อมที่จะซ้อมบัณฑิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะนั่นคือฝ่ายกายภาพ
ค่ะ ค่ะการตกแต่งสถานที่เป็นยังไงคะ
การตกแต่งสถานที่ณปีนี้เราจะ ยังรอในส่วนของสำนักพระราชวังนะคะที่จะมาช่วยเราดูในวันที่19 พฤศจิกายนนี้นะคะอันนั้นก็คือส่วนที่จะต้อง
อืม ค่ะ
ประชุมกับสำนักพระราชวังนะคะแล้วก็ในส่วนของฝ่ายที่ทำการล่วงหน้าไปแล้วก็จะมีในส่วนของฝ่ายจัดการบัณฑิตนะคะซึ่งได้มีการนัดหมายประชุมคณะทำงานนะคะเป็นที่เรียบร้อยและพร้อมทุกคณะที่จะ
ค่ะ
ฝึกซ้อมบัณฑิตนะคะแล้วก็ในส่วนของฝ่ายจราจรและความปลอดภัยนะคะเราก็ได้ทำในส่วนของแผนผังการจราจรเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับบัณฑิตและก็ญาติบัณฑิตได้รับทราบก่อนที่ถึงวันงานเพื่อที่จะได้วางแผนในการเดินทางได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องมาติดขัดกับปัญหาการจราจรอันนี้ก็พยายามวางแผนให้การจราจรลื่นไหลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มีการประสานงานกับในส่วนของ องค์การบริหารส่วนตำบล
ส่วนจังหวัด
เทศ หนึ่งส่วนจังหวัดด้วยแล้วก็ในส่วนของอบต.ศรีไข่นะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ก็คือมาช่วยอำนวยเรื่องความสะดวกด้านการจราจร
ค่ะ
นะคะ แล้วการจัดการเกี่ยวกับบัณฑิตเราเตรียมไว้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการจัดการเกี่ยวกับบัณฑิตนะคะ หลังจากที่เราทราบจำนวนของบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนะคะเราก็มีคู่มือการฝึกซ้อมบัณฑิตขึ้นให้บัณฑิตได้ศึกษาล่วงหน้าก่อนนะคะที่หน้าเว็บของมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็แต่ละคณะก็จะมีจุดนัดหมายของบัณฑิตนะคะณตอนนี้ที่เราได้บริการไปแล้วก็คือในเรื่องของการประสานในส่วนของการจองชุดครุยการรับชุดครุยบัณฑิตก็จะทราบแล้วว่าตัวเองจะรับเมื่อไหร่อย่างไรนะคะอันนั้นก็คือในส่วนของบัณฑิตนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตัวบัณฑิตเองจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ในส่วนของตัวบัณฑิตนะคะ เท่าที่ผ่านมาทุกปีเนี่ยบัณฑิตเขาจะทราบหน้าที่เขาว่าในส่วนที่เขาต้องเตรียมก็คือเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมเนื่องจากว่าการฝึกซ้อมจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนอยู่พอสมควรเพื่อ <laughs> ให้เป็นการถวายพระเกียรติแก่ องค์ประธานนะคะก็ บัณฑิตก็จะต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมในส่วนของการรักษาเวลานะคะ อันนี้ก็จะแจ้งไว้ในคู่มือของการฝึกซ้อมบัณฑิตแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คณะทราบค่ะ
อืม ค่ะ ตรงนี้เวลาที่จะนัดหมายอย่างเช่นการซ้อมแบบนี้ค่ะ เรานัดหมายเวลากันยังไงคะกับบัณฑิตจะเริ่มกี่โมง
ในส่วนของการนัดหมายนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นในวันที่ซ้อมย่อยนะคะ ก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายนเนี่ย บัณฑิตจะเริ่มรายงานตัว 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาที่คณะ แล้วก็ฝึกซ้อมที่คณะก่อน แล้วพอช่วงบ่ายที่ได้เรียนว่าจะมาฝึกซ้อมที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
7 รอบ ซึ่งเป็นสถานที่จริงเนี่ย ก็จะเริ่มในเวลา 13 นาฬิกา แล้วก็คาดว่าช่วงนั้นวันนั้นก็จะซ้อมกันจนถึงประมาณเวลา 17 นาฬิกาค่ะ แล้วก็วันที่รับจริงเนื่องจากมีการถ่ายรูปหมู่ช่วงเช้าบัณฑิตก็ต้องแต่งตัว ดูแลตัวเอง อาจจะถ้าคนที่ต้องการ ดูแลตัวเองมากๆนะคะ ก็อาจจะคือต้องถ้าสวยถ้าต้องการสวยมากๆนี่อาจจะต้องตื่นตั้งแต่
ค่ะ เพราะบางเห็นน้องๆบางคนตีสองตีหนึ่ง
ใช่ใช่ ค่ะก็จะนัดหมายในส่วนของช่างแต่งหน้าแต่งผมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพิธีที่เรานัดหมายบัณฑิตก็คือเริ่มถ่ายรูปหมู่
ค่ะ
ในส่วนของคณะแรกเนี่ยก็คือจะเริ่มที่ 6:30 น.ค่ะ
6:30
6:30 ค่ะ
ก็จะเริ่มก็คือเด็กๆจะต้องมาเตรียมตัวก่อนแล้วล่ะมาถึงก่อน
มาเตรียมตัวค่ะใช่
เด็ก
แล้ว
แล้วค่ะ
เด็กจะต้องมาตอนประมาณสักตี 5ค่ะ
อื้อฮือไม่น่านะ
เพื่อที่จะเข้าแถว
ไม่น่าล่ะค่ะน้องๆนี่ตื่น
รอ <chuckles>
ตีหนึ่งนัดช่างแต่งหน้าทำผมตีสองแล้วก็คือจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ มาถึงตรงนี้เป็นการเตรียมตัวละของน้องๆทราบแล้ววันเวลาทราบแล้วแล้วพอในถึงวันที่จะมีการซ้อมนี่แน่นอนว่าญาติ
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาร่วมแสดงความยินดีทั้งวันซ้อมวันจริงเรามีการเตรียมการรองรับตรงนี้ไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จะมีในส่วนของอันดับแรกเนาะคนมารถก็เยอะนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วที่เราทำสถิติดูบัณฑิต1คนจะมีญาติมาสักประมาณ 3-4 คัน
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ค่ะ 3-4 คันเท่านั้นในส่วนนี้นะคะมหาวิทยาลัยก็จะได้เตรียมในส่วนที่สถานที่จอดรถไว้ให้บริการ แล้วก็จะมีในส่วนของรถรับส่ง ความหมายก็คือจะให้ไปจอดในส่วนของ
ที่ที่จัดไว้
ที่ที่จัดไว้ แล้วก็จะมีรถรางนะคะบริการ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากอบจ.จังหวัดอุบลราชธานีประมาณ
อืม
10 คัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีรถรางรถลากของคณะเกษตรอีกประมาณ 2 คัน ที่จะบริการผู้ปกครองแล้วก็บัณฑิตที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตค่ะ
แล้วที่พักของญาติที่ระหว่างรอคือบัณฑิตอาจจะมีการเข้าห้องประชุมแบบนี้เราเตรียมไว้ให้เขายังไงบ้างคะ
คือในตรงนี้เนี่ยเราจะเตรียมจุดถ่ายทอด วงจรปิดให้
อืม ค่ะ
ตามคณะต่างๆทุกคณะแล้วก็ในส่วนของอาคารเรียนรวม เราก็จะบริการน้ำดื่มสำหรับ
อืม
ญาติบัณฑิตตามจุดต่างๆค่ะ
ก็สามารถที่จะนั่งพักรอลูกหลานได้แล้วก็ชมภาพจาก
ใช่
ได้
การ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
เป็นวงจรปิดให้ดูด้วย
ค่ะแล้วก็
ค่ะได้ด้วยค่ะแล้วก็ถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
นะคะ
มีส่วนที่เพิ่มเติมก็คือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดจุดที่จะให้พสกนิกรนะคะร่วมรับเสด็จไปพร้อมๆกับ ในส่วนของ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะก็จะมีจุด
ค่ะ ตรงไหนยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นจุดในส่วนของประมาณหน้าสถานปฏิบัติการโรงแรมของมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ ก็สามารถก็เลยจะขอเชิญชวนนะคะในส่วนของ
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะคะ ร่วมนะคะในส่วนของ ไป
เฝ้ารับเสด็จ
ร่วมรับเสด็จเฝ้ารับเสด็จค่ะ
ค่ะคือประชาชนถ้าจะมาเฝ้ารับเสด็จต้องมาประมาณกี่โมงคะ
ณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาที่ชัดเจนได้เนื่องจากว่าในส่วนของ
อืม
หมายกำหนดการยัง
ของทางสำนักพระราชวังยังไม่นิ่ง
ไม่นิ่งค่ะก็เลยยังไม่สามารถประชาสัมพันธ์ได้แต่สามารถบอกได้ว่าเป็นวันที่2ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปดูหรือว่าติดต่อข้อมูลข่าวสารกับทางมหาวิทยาลัยได้ในช่องทางใดบ้างคะ
ถ้าช่องทางที่สะดวกที่สุด
คือหลังจากวันที่ 19 ที่เราประชุมกับสำนักพระราชวังเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า มหาลัยเนี่ยจะ เริ่มเวลาเท่าไหร่ที่จะ มีพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร
ค่ะ
เราก็จะมีจุดประชาสัมพันธ์ ตามจอใหญ่ๆที่อยู่ ตามสี่แยกของ
ค่ะ
ในเมืองกับ ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของมหาลัยแล้วก็ ออกข่าวทางสื่อวิทยุเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นเรายังมีเฟซบุ๊กในส่วนของเฟซบุ๊กพิธีพระราชทานปริญญาบัตรซึ่งอันนี้บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานในปีนี้ก็มีหลายคนนะคะที่ได้เป็นสมาชิกเฟซติดตาม
ค่ะ
Facebook ตัวนี้อยู่แล้วค่ะก็จะใช้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ติดตาม
ดูได้
ค่ะ
ข้อมูลได้หลังวันที่ 19 พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
รายละเอียดต่างๆวันเวลาการที่จะไปรอเฝ้ารับเสด็จจะไปได้เมื่อไหร่ยังไงสามารถติดตามข้อมูลทั้งหมดได้ที่นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ณวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วคะสำหรับการจัดพิธี ในปีนี้
ตอนนี้เนี่ยคิดว่าสถานที่พร้อม ทุกอย่างพร้อมอะค่ะ เรียบร้อยเราเตรียมการหมดเรียบร้อยแม้กระทั่งในส่วนของ สถานที่ในเรื่องของจอดรถ สูจิบัตรที่จะแจกปริญญาบัตรก็เรียบร้อย เพียงแต่ว่าเรา
รอ
รอบัณฑิต
ร อวันเวลาแค่นั้นเองที่จะถึงวันจริงอะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ทางญาติก็อุ่นใจได้นะคะเรามีการช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีเดียว
ค่ะ
ส่วนน้องๆบัณฑิตเองก็มีหน้าที่ในการที่จะเตรียมร่างกายเตรียมใจให้พร้อมนะคะในการที่จะมาทั้งวันซ้อมแล้วก็วันรับจริง
วันจริง
ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือความพร้อมนะคะสำหรับการเตรียมการในการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะวันนี้จะเวลาจากรายการมองรอบทิศหมดลงแล้วค่ะหญิงพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ